มามาพี่น้องมา โอ้ หลังนี้จมดินครับ เบิ่งกันนะ อุ้ยคือหนักเถอะวะ ป๊าดพี่น้อง เต็มไส้เลย นี่ช่องนี้ ป๊าด นี่ครับพี่น้องครับ การใส่นะครับใส่แบบนี้บ่มีพลาดครับพี่น้องนี่ บ่มีพลาดเลยได้แน่นอนครับพี่น้อง ป๊าดหนักอ่นต้นครับพี่น้อง <coughs> อันนี้ เนี่ย ป๊าดอ่นต้นเลยพูดนะ อ่นต้นเลยพี่น้อง ตะกร้ากันนะมันจิหมานบ่มื้อนี้ ป๊าดแตกสวดพุ่นนะข้างใน มีหยังบ่บาดเหนียว เดี๋ยวมันกันนะ มาลุ้นนำกันกันนะตะกร้านี่ ป๊าดพี่น้อง บ่มีพลาดเลยตะกร้านี่สุดยอดเลยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ขู่สุขคนนะครับพบพ้อกับตั๊กกี้ เซียนกุ้งครับ มื้อนี้นะครับพาพี่พี่น้องนะครับมายามตุ้มดักกุ้งนะครับยามเช้าๆครับพี่น้องใส่แค่สิบสองหลังนะครับพี่น้องครับ <coughs> เขาสิใส่ ยามสวยอย่างไรครับมื้อนี้ครับ ก่อนกลับนะครับก่อนกลับขอนแก่นครับพี่น้องครับนี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับนี่นะครับ กะอากาศยามเช้าสดชื่นครับพี่น้องครับ สิเป็นจังไดนะครับสำหรับที่เฮามาใส่ไว้เมื่อวานนะครับตอนรถใส่นะครับบ่ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้องครับเพราะว่ามันมืดนะครับแล้วก็ต้องใส่ด้วยความรีบนะครับก็เลย พาพี่น้องมาเบิ่งตอนยามนะครับพี่น้องครับผมครับ มาพี่น้องมามาเบิ่งหลังแรกทางนี้ครับ หลังแรกแหกมานของเฮา ต้องค่อยๆลงเลย โอ้ โอ้ เป็นจั่งใดน้อ หลังแรกครับพี่น้องหลังแรก โอ้ไฟเนี่ยอยู่เด้นี่ โอ้ไว้ก่อน ไป ก่อนกลับพี่น้อง เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่ โอ้ยอิหยังล่ะนี่มา อื้อ อื้อ ป๊าดหนักอ่นต้นครับพี่น้อง <coughs> อันนี้ เนี่ย ป๊าดอ่นต้นเลยพูดนะ อ่นต้นเลยพี่น้อง ถือแบบนี้ก็ สุดยอดเลยแหล้วเอาหลังหนึ่งมาพร้อมกันเลยนะครับ แตกสวดด้วยนี่ โอ้ ปลามัดเข่าแต่ว่ากะกุ้งกะเข่าแน่อยู่ครับพี่น้อง หลังนี่หลายๆกว่าหมู่ครับหลังนี่ หลังอยู่กลางนี่ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งทางพุ่นครับ มามาพี่น้องมา โอ้ หลังนี่จมดินครับ เบิ่งกันนะ อุ้ยคือหนักเถอะวะ ป๊าดพี่น้อง เต็มไส้เลย นี่ช่องนี่ ป๊าด โอ้ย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 ของบ่แม่นของเล่นๆตัวนี้ เอาไว้นี่ก่อนถ้าข้างไว้นี่เลยนะครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับ การใส่นะครับใส่แบบนี้บ่มีพลาดครับพี่น้องนี่ บ่มีพลาดเลยได้แน่นอนครับพี่น้องนี่ การใส่กุ้งครับพี่น้อง ใส่เลี่ยงกันไปแบบนี้ครับบ่มีพลาดครับ คันผู้ใดอยากได้ครับก็ต้องใส่แบบนี้นะครับพี่น้องครับผม แต่ว่าต้องหาทำเลดีๆนะครับในการวาง ใส่อะไรไปเลยนะครับมาเดี๋ยวมาเบิ่ง ผลงานเฮา แต่ละหลังกัน เบิ่งหลังแรกก่อนเอ้ยบ่แม่นหลังแรกหลังต่อมาซั่นดอกเอา โอ้ยลงสวนแล้วพี่น้องเอ้า อิหยังละบาดนี้เอาไล่ตีกันละวัยรุ่นก็ได้ โอ้ เอาพุ่นน่ะหมาน <coughs> หลังนี่เออเออเออหมื่นหมื่นโอ้ดินทรายคือหมื่นแต่ว่าทางนี้ หลังนี้หลังความหวังนี่เลยนี่ ว่ามันเห็นตัวกุ้งบักหลางหลายเลยว่านตอนมาใส่คำคำหนึ่งสองสาม โอ้โหแม่นอีหลีพี่น้อง อู้แต่ว่ามันยังน้อยอยู่นะครับสำหรับหลังนี้ แต่ว่าก็ถือหลายนะครับ อู้หลังนี้เอียงเว้ย เอียงแต่ว่าบ่เสียหลักนะครับเอียงแต่ว่าได้ทรงอยู่ ปาดเอียงก็ยังถือกเด้พี่น้อง เบิ่งพุ่นนะ เอียงก็ยังถือกครับหลังสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ มาเบิ่งกันนะ เป็นจังได โอ้โห โอ้โหโอ้โห ไปเดี๋ยวกลับไปอีกทางหนึ่งนะครับ มาเบิ่งฝั่งนี้ครับผม พี่น้อง มา โอ้หมานอยู่ดินี่ โอ้ถือปลาบูความ ผมว่ายิ่งคือหนัก <coughs> บ่ได้แค่ถือปลาบูครับพี่น้อง เอาหันกุ้งหันปลาบูเขาบ่ต้องถามหากุ้งนะครับ พี่น้องครับผม ไป ต่อไป โอ้ อันนี้ก็พอได้นะนี่นะ เพราะว่ามันเป็นไส้เก่าครับพี่น้อง ไส้เก่ามันก็ถือซ้ำนี่แหละพี่น้อง มา โอ้ อันนี้ถือหลายเลยนี่ เก่าบ่เก่าแต่อันนี้ถือบักอย่างหลายเลย ไป เหลืออีกสามหลังสุดท้ายครับ อยู่ใต้ต้นผักขี้เหล็กครับ ไป ย่างไปนี่เลยนะพี่น้อง เฮา นี่แน่คุณนะ เต้น โอ้ มันถือหลายอยู่ตัวล่ะ กุ้งก็ได้ นี่ ไว้นี่ก่อน ไป นี่ใกล้ๆกันนี่ น้ำรถจังพอง่าเจ้าของครับ ตั้งหลายอันครับพี่น้อง ง่าผมเฮ็ดถิ่ม มันยามมันหลุดไหม ยามมาใส่ไหม เบิ่งอันนี้กันนะ ตะกร้ากันนะ มันสิหมานบ่มื้อนี้ ปาด แตกสวดพุ่นนะทางใน มีหยังบ่บาดเหนียว เดี๋ยวมันกันนะ มาลุ้นนำกันกันนะตะกร้านี่ ปาดพี่น้อง บ่มีพลาดเลยตะกร้านี่ สุดยอดเลย โอ้เต้นออกว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหยอกน้ำดีๆ โอ้ โอ้พี่น้อง โอ้ยเหี่ยเลยว่างั้นนี่ โอ้ย บ่เป็นหยังเนาะ ถือว่ายังบ่ทันได้เสียหายหยังหลาย ผมว่าผมสิหยอกน้ำว่างั้นนี่ หยอกน้ำเพื่อที่ว่าสิให้มันดิ้นออก โอ้ พู้นน่ะมันไต่หนีตั้งหลายตัวหั้นมันเหี่ย ความแต่ก็ยังถูกอยู่ดอกเอ้า นี่เนาะ ไป เสียดายเด้ว่างั้น เอ้า อีกสองหลังสุดท้ายครับ สองหลังสุดท้ายพี่น้อง เออ จั่งซี้ได้ไหมเนาะ จั่งซี้ได้แหม อีกหลังเดียว อื้อ อื้อ อ่ะ พู้นน่ะ ไปพี่น้องกลับไปเบิ่งอยู่เรือนกันครับบัดนี้ โอ้ เสียดายตะกร้าเด้ มาพี่น้องมา มาเบิ่งผลงานครับผม น่ะ อู้ สุดยอดเลย เอา ป๊าดหลังนี่แหมถืออยู่ไสบุเนาะนี่เนาะ ย่านมันถืออยู่หม้องทางอัน ทางอันอ่าตะวันออกอยู่พี่น้องนี่ถือคักถือแน่เฮ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆบัดนี้โอ้ย ที่ทำงามพี่น้องเอ้ย นี่นี่ก็มัน โอ้อันนี้หัวอาหารเบิดก่อนนี่ให้แม่นหัวอาหารบ่เบิดสิม่วนอยู่นี่ นี่อันนี้มันเบิดก่อนพี่ยานเบิดก่อน โอ้ยมันเฮาหยังดอกหมาก็ได้ นี่พี่น้องนี่ มันครับ โอ้ยหมากัดกัน ป๊าดอันนี้คอออกทุกอย่างครับเว้ย เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งฝาซี่ครับโอ้ยมันถือกหลายอยู่เด้แต่ว่ามัน มันไปขวมตอนที่เอามานั่นแหละพวกเนี้ย บ่มีผาดเอาฝาซี่ใส่ยามใดก็ถือยามนั้นครับเดี๋ยวสิไปซื้อมาเฮ็ดได้หลายอยู่นี่ มึงเนี่ยเฮ้ยไปฝาซี่ซ้ำก้อยหนึงเลยเอา อันนี้ก็เป็นผลงานเฮาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ถือว่าหมานอยู่ในระดับหนึ่งเลยครับซ้ำเฮาใส่นั่นล่ะพี่น้องครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่หลังเออโอเคสิบสี่หลังครับพี่น้องครับก็ประมาณนี้ครับ ก่อนสิครับนะครับผมตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับผมครับผลงานเฮามื้อนี้ นี่เดี๋ยวขอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้องนี่เอานี่ โอ้ยหมากะกัดกันครับพี่น้องเอ้าโอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ย